กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยจัดตั้งโครงการมาลัยวิทยสถานเพื่อเป็นโครงการต้นแบบทำหน้าที่เป็นวิทยาสถานแห่งปัญญาพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนำร่องพัฒนาเกษตรแปลงใหญ่จังหวัดเลยและจังหวัดลำปางโดยนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาการปลูกไม้ดอกไม้ประดับสร้างแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติวัฒนธรรมเพิ่มองค์ความรู้สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรชุมชนให้สามารถพึ่งพาตนเองและเติบโตอย่างยั่งยืนดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยกล่าวว่า วว.บูรณาการความร่วมมือกับเครือข่ายพันธมิตรภาครัฐและเอกชนในจังหวัดเลยและจังหวัดลำปางโดยมีการดำเนินการจัดตั้งโครงการมาลัยวิทยสถานซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเพื่อทำหน้าที่เป็นวิทยาสถานแห่งปัญญามุ่งพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากสร้างแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติและวัฒนธรรมตลาดไม้ดอกไม้ประดับและผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มองค์ความรู้สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและชุมชนให้สามารถพึ่งพาตนเองและเติบโตได้อย่างยั่งยืนผ่านการดำเนินงานประกอบด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ในการขยายพันธุ์พืชจำนวนมากและผลิตพืชปลอดโรคลดต้นทุนในการผลิตต้นกล้าการพัฒนาพันธุ์ไม้สีสันพันธุ์พืชเพื่อเพิ่มมูลค่าไม้ดอกไม้ประดับและสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวการแปรรูปและพัฒนาชาดอกไม้เช่นกาแฟดาวเรืองและพันธุ์ไม้ท้องถิ่นให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆการทำภาชนะปลูกจากวัสดุท้องถิ่นเช่นดินเหนียวฟางข้าวและกกเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าชุมชนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมีระดับครัวเรือนเพื่อลดต้นทุนประยุกต์ใช้วัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติมาทำปุ๋ยหมักการป้องกันโรคและแมลงโดยเฉพาะแมลงหวี่ขาวเพลี้ยแป้งและเพลี้ยไฟและการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ขนส่งพันไม้เพื่อรองรับการสั่งซื้อผ่านตลาดออนไลน์ขณะที่ยุทธศาสตร์ไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเลยและลำปางประกอบด้วยการส่งเสริมไม้ดอกไม้ประดับเชื่อมโยงการท่องเที่ยวดอกไม้งาม3ฤดูการพัฒนาองค์ความรู้และความสามารถในการผลิตการทำภาชนะปลูกจากวัสดุในท้องถิ่นเช่นดินเหนียวการสร้างมูลค่าเพิ่มยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนฟางข้าวและกกเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้ารวมทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานวิทยาสถานแห่งปัญญา ดร.ชุติมายังกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าการดำเนินงานมาลัยวิทยาสถานซึ่งวว.ได้มีการนำร่องพัฒนาเกษตรแปลงใหญ่ที่จังหวัดเลยและลำปางโดยดำเนินการครบวงจรในการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์พืชคัดเลือกสายพันธุ์ส่งเสริมและพัฒนาระบบการปลูกเลี้ยงไม้ดอกไม้ประดับตามหลักความพอดีไม่เหลือทิ้งเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพปลอดภัยด้วยต้นทุนที่เหมาะสม มีการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เกษตรปลอดภัย รวมถึงการเพิ่มมูลค่าเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมสุขภาพและความงาม ตลอดจนสนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวในจังหวัดอีกด้วย